สวัสดีครับผม สวัสดีพี่สู้ผู้ทุกคนครับผม มาแล้วพี่น้อง รัฐบาลไทยของอาจารย์สิงห์งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหกของอาจารย์สิงห์งวดที่แล้วเลขวิ่ง เลขวิ่งบนนี่เข่าศูนย์เนาะพี่น้องบนเข่าศูนย์แต่เพิ่นให้ไม่เน้นที่หนึ่งหนึ่งบัดลงลางศูนย์ก็อยู่บน เลขวิ่งก็ถือว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งก็บอกถือว่าเขาแต่จับคู่ว่าเขาพี่น้องสิบสองก็มีสามหนึ่งก็มีเลขติดหนึ่งเน้นที่หนึ่งแต่เลขล่างออกสิบสี่ส่วนล่างนี่บ่เขาเนาะพี่น้องเลขวิ่งบ่เขาดับล่างนี่ศูนย์สองกับศูนย์ก็ดับอยู่ส่วนบนก็ดับอยู่เลขดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งไปนำกัน แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์สิงห์เลขดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่งกับเขาทั้งบนทั้งล่างของอาจารย์สิงห์วิ่งบน วิ่งบนหนึ่งกับสองหนึ่งวิ่งบนหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองนี่เน้นที่หนึ่งบนนี่เน้นที่หนึ่งได้พี่น้องส่วนเลขจับคู่โอ้หลักหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเลขเจ็ดได้พี่น้องอันนี้หนึ่งอันนี้เจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าคือหาคูเนาะพี่น้องเลขสองตัวมีหาคูส่วนหาคู่นี่ส่วนตัวเน้นอาจารย์เพิ่นวงกลมให้สองคู่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นวงกลมให้สองคู่ก็ตัวเน้นเน้นให้สองคู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บนที่นี่ก็สิมีเลขสามตัว มีเลขสามตัว สามกับแปดเป็นหลักร้อยนะพี่น้องสามกับแปดเป็นหลักร้อย สามกับแปดเป็นหลักร้อย สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่งเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ พอเบิ่งได้อยู่ดอก แปด หนึ่ง เจ็ด ขีมีสี่คู่ เลขสามตัวขีมีสี่คู่ สามเจ็ดหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ด คือสามกับแปดหลักร้อยได้พี่น้องสามกับแปดหลักร้อย อาจารย์เพิ่นเน้นให้อยู่ที่ สาม สามเจ็ดหนึ่งอันนี้คือตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ สามเจ็ดหนึ่งตัวเน้น ส่วนเลขดับดับบน ดับบนหลักสิบ ดับ โอ้ยบ่งามกับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องตัวหนังสือแต่ตัวเลขเบิ่งออกอยู่ สิบบนนี่ สิบบนนี่ดับศูนย์ ดับสิบบน ดับหน่วย ดับหน่วยบน ดับหน่วยบนแปด หก เอาเบิ่งออกอยู่พี่น้อง แปดกับหกดับหน่วย พี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับแล้วแอดที่เขียนสองใบยังมีเลขล่างอีก เดี๋ยวเขียนใส่ใบไม้พี่น้องมันเต็มหน้ากระดาษแล้ว สุดเต็มแอดสิบ่เขียนได้พี่น้องได้เขียวตัดตัวเน้น เขียวตัดตัวเน้น เพราะว่าคลิปมันสิยาว เขียวตัดตัวเน้น วันที่เขียนที่หลัง ล่าง ล่างวิ่ง ศูนย์ ล่างวิ่งศูนย์กับเก้า เน้นที่ศูนย์ เน้นที่ศูนย์นะพี่น้อง ตัววงกลมคือตัวเน้น ส่วนจับคู่ล่างก็มี ศูนย์ห้าศูนย์ห้านี่เพิ่นให้กลับได้พี่น้องเด้อ เน้นศูนย์ห้า ตัวร่อง ตัวร่องนี่คือ เก้าสอง กับศูนย์เก้า อันนี้ตัวร่องนะพี่น้อง ศูนย์ห้านี่ตัวเน้น ศูนย์ห้าตัวเน้น ตัวร่อง ดับสิบ ดับสิบล่าง ดับสิบล่าง สาม ดับสิบล่างสามกับหนึ่ง ดับสิบล่าง แอดเขียนตัวเน้นส่วนสุดเต็มมันหลาย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองปัด สุดเต็มนี่สิมีสิบสองคู่ เอาแต่สุดเน้นเนาะพี่น้องเนาะเอาแต่สุดเน้น เอาแต่สุดเน้น หนึ่ง อันนี้คือชุดล่างนะพี่น้องเดี๋ยวแอดแชร์ชุดบนวันนี้ อันนี้คือชุดบนเด้อพี่น้องเด้อชุดบน พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม นี่คือชุดบน บนวิ่งหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง ส่วนจับคู่กับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า เน้นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวสามกับแปดเป็นหลักร้อย สามเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ดอันนี้คือเลขสามตัวเลขสามตัวเน้นให้อยู่ที่ สามเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวเน้นเลขสามตัว ส่วนดับบนหลักสิบนี่คือศูนย์พี่น้อง หลักหน่วย แปดกับหกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือดับบน หลักสิบหลักหน่วย เอาพี่น้องตามนี้เด้อ ที่นี่ก็มาเบิงลางบัดนี้แอดเขียนสองใบ ที่นี่ก็มาเบิงลาง ส่วนล่างแอดเขียนเอาตาตัวเน้น ชุดเต็มมันมีสิบสองชุดแอดบ่เอาบ่บ่จับมันหลาย มันหลายคือชุดเต็มบ่เขียนบ่เอา เอาอันนี้คือชุดล่างนะพี่น้องเด้อ ล่างนี่ วิ่งศูนย์กับเก้า เน้นที่ศูนย์ ส่วนจับคู่นี่คือ ศูนย์ห้า เป็นตัวเน้นเลยศูนย์ห้าตัวร่องนี่ก็คือ เก้าสองศูนย์เก้าเด้อพี่น้องอันนี้ตกตัวร่อง ส่วนดับดับ สิบล่างสามกับหนึ่ง สามกับหนึ่ง หลักสิบเด้อพี่น้องเด้อหลักสิบ สามกับหนึ่งดับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมอันนี้บนอันนี้ล่าง เอาวันที่หนึ่งธันวาสองหาหกคอย รวยเฮงปังๆกันสุผู้สุคนเอาลืมพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆอาจารย์ ที่ให้แนวทางรัฐบาลไทย วันที่หนึ่ง ธันวาสองห้าหกหก ขอให้พี่น้องสุขๆมันๆเรื่อยๆเฮงปังๆกันสุผู้สุคนมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักกะผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม